เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมRaDaGuZzอีกเหมือนเดิมนะฮะ อยู่กับเกมที่ชื่อว่า Red Dead Redemption นะครับผมวันนี้ผมจะมาตามจับ Legendary อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นใครในรอบนี้นะ วันนี้ผมมากับหมื่นตำรวจโทหญิงอีกเหมือนเดิมครั้งที่แล้วเราจับใครไปนะตระกูลนี่อาวูดแฟมิลี่ใช่ไหมคราวนี้เรามาเจอ
ใช่
Etta Doyle นะครับ ไปไหนๆก็ไปแล้วกดเลยแล้วกัน อย่าไปรอเสียเวลานะฮะ ของแบบนี้ต้องจัดเลย เขาเป็นมือปืนคนไหนนะ มาแล้วครับ
All right. Etta Doyle. Used to be known as Madame La Pearl. She runs a gang of other fallen women, sticking up trains and coaches mostly, but seems to have a particular fancy for robbing Leviticus Cornwall of late. So his men have set a honeypot to lure her in. Tipped her off about a big stash of money and ammunition at Cornwall's freight yard in Saint Denis. Asked if I can send some good bounty hunters their way. Just be careful. They play smart.
อ๋อ
No, this must be them.
น่า ด้วย
Okay, we gotta move fast here. Come on.
เคลื่อนที่เร็วไปเร็ว
Now the bait's already been set. Etta Doyle and her girls could be here any minute. Mr. Cornwall,
จะมาเร็วใน
you don't want his name anywhere near this for reasons I'm sure you can understand.
อีกไม่กี่ นาทีนี้
Just wants it dealt with quick and quiet. Gonna want to ensconce yourself in here. Now wait till they bust in, and then, when the moment's right, ambush Miss Doyle and escort her into custody. They want her alive.
You get paid, we get rid of her, everyone's happy.
โอเค
Now don't worry about her cronies. She's the one with the price on her head. They're notorious for dressing alike, so you bide your time, you figure out which one's Doyle. You'll know for sure when you see her face. Got a big old scar down her right cheek.
And we're just gonna hang around and stand guard, create some semblance of security, and just pray the crazy bitch don't bust in and shoot us straight in the face. All right, now, it's time. Find a place to hide, and we'll wait for the guest of honor.
โอเค ให้ไปหลบนะครับ ตรงไหนดีลี่
นี่เลยหลังเสา
หลังเสาอะได้เหรอ ตรงนี้ดีเหรอ
ไม่ดีหรอกไปไหนก็ได้ <laughs> นี่หลังมาหลังไม้นี่เลย
พี่ว่าตรงหลังนี่ดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวมันจะโผล่มานะพี่
มันจะโผล่มาทางไหนข้างหลังด้วยปะ
แล้ว ข้างหน้าเดี๋ยวมันจะมีลูกน้องอ้อมทีเนี้ยสักพักนึงอ่ะเราจะต้องบุกเข้าไปจับตัวมัน
อ๋อ
มันจะอยู่ตรงประตูเราต้องรีบจับตัวมันลูกน้องมันเยอะมากมันเป็นแก๊งแบบแก๊งหญิงสาวหญิงสาวบูลลี่
ยิงข่าวบูลลี่ด้วย
ใช่ใช่เขาแบบเขามีปมจากการโดนบูลลี่ที่เขาหน้าเละไง
<laughs> อ๋อ
เขาก็เลยเข่นฆ่าคน อันนี้หนูแต่งเรื่องขึ้นมานะอย่าไปเชื่อหนู
<laughs> พี่ก็ฟังกับหูห้อยเลย เอาไอ้เคียน้องกูหลอกกูดีหว่า <laughs> โอเค ตอนนี้เราพร้อมนะครับ
ใช่ใช่นั่นน่ะ
ต
มันัมีลูกน้องมา
วนั้นน่ะ จะอ้อมเปล่าพี่มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาจะอ้อมเข้าทางหลังไหม
มันไม่มีอ้อมมันจะมาข้างหน้านี่แหละ
ไรเฟิลเล็งก่อนเลยแล้วนะ มันจะมีทางขวามาในเนี้ยในโรงเนี้ย
ใช่ เห็นยายเห็นป้าแก๊งเขาจะเป็นสาวหญิงสาวทั้งหมด
เขาต้องการจับเป็นนะ มีซ้ายมานะ
อ่า คนที่มันยืนอยู่ทางซ้ายอ่ะนั่นแหละหัวหน้ามัน
ซ้ายสุดแล้วเหรอ
ซ้ายซ้ายไม่สุด นะต่อเราไปแล้ว นี่ไอ้พวกข้างหลัง
อ่ะ เอาไง
พี่จัดการข้างหน้าเลยหนูจัดการข้างหลังเองไปเลย บวก
ยิงอะนะ
เอาเลยบวกยิงเลย อ้าว
เอา
พี่ฆ่าคนเขาเหรอ
ใช่
ฆ่าทำไม พี่เป็นคนบอกเองว่าพี่จะจับเป็นพี่ไปฆ่าเขา
<laughs>
งง
เอาพี่ไม่รู้ว่าตัวไหนไงคือเมื่อกี้มองไม่เห็นจริงๆเวอร์เวอร์
หนูบอก
<laughs>
ตายหมดแล้ว
อ๋อ
คือมันตายมันก็เดินมาล้ำหน้าไงพี่ก็ยิงเขาเดี๋ยวหนูเปิดเอง
เอา
ถือให้
เอานี่ เอาใหม่นะครับ3 2 1 action ยังไงครับ
รอบนี้หนูจัดการเอง
พี่ขึ้นไปซ่อนข้างบนได้ไหม
ได้ซ่องไหนก็ได้เพราะว่า พวกชะนีมันเยอะอีพวกเนี้ย จริงๆเราต้องช่วยก่อนที่อีสองตัวนี้มันโดนฆ่านะพี่
ใช่ป่ะ
ใช่เพราะมันเป็นนกต่อให้เรา
เดี๋ยวพี่แอบตรงนี้เลยได้ป่ะ
อ้าว ได้
มา ตัวไหนบอกเลยนะเดี๋ยวพี่ยิงมันเอง
อ่า ยิงมันอีกแล้วเหรอแต่ <laughs> ห้ามยิงนะไม่บอกดีกว่า
ไม่พี่ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าตัวไหนมันใส่ชุดสีอะไรอ่ะ
พี่เก็บแนวหลังแล้วกันไอ้สี่คนที่มาข้างหน้าเดี๋ยวหนูจัดการเอง
โอเคนะครับเรากำลังรอ เหมือนจะมาแล้วนะ รถเขาอยู่ข้างนอกปะ
ได้แล้ว
มาแล้วกวนผู้หญิงนะกวนนั่นแหละโอ้มาเป็นฝูงเลย โอเค ซุ่มนะผมซุ่มก่อนมาแล้วครับ เราต้องช่วยใช่ไหม พร้อมไหมเล่ พี่พร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ เพิ่ง
ยิงถูกตัวปะเนี่ย
นี่ไอคนแรกเห็นว่าคนแรก
ว่าไงเฟลเลอร์
คือโจร
I count 4 guns to 2 and I know which four are fast.
นี่เปิดแล้ว
ตัวไหนอะ
นี่มันหนีเห็นเปล่ามันหนีไปแล้ว
ตัวไหนตัวไหน
พี่จัดการคนหลังไปเลยจัดการคนหลังเลยหนูจะจับมันเอง
เออ มามามา
จับแล้วฆ่าที่เหลือให้หมด เอาให้หมดที่เหลือ อย่าให้เหลือ
สาวน้อย ปกติไม่ค่อยอยากยิงผู้หญิงหรอกไม่ชอบ ไม่แน่ ทำหัวเสียหลายรอบ
เบนข้างหน้าเยอะมากพี่เบน
ได้ไหมได้ไหม ไหวไหมเล่
ไหวอยู่ไหวอยู่
หมดยังหมดยัง
ยัง
เดี๋ยวมีตัวข้างในตัวหนึ่ง ชะนี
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 พี่เป็นต้องแบกมันไปส่งนะ
เอาเหรอ
มัดไปแล้ว
เดี๋ยวพี่เก็บชะนีในนี้ก่อน
เก็บเลยเก็บเลย
ถือมีด เวลาเราจะปาดคอผู้หญิง
แต่เราช้าไปเพื่อนเราตายเลยนกต่อเนี่ย
นี่แน่ จบไป ไม่เป็นไร มันรู้สึกมันเหมือนจะทำงานเอาหน้า ไปครับ
Whatever price there is on my head, is that worth your life?
อย่าบ่นเยอะ
I don't make empty
อย่าบ่นเยอะ
I will find you. I find
หาเหรอมาหาเลยมาหาป้าป๋านี่ มาบอกมาหงมาหาอะไรมาจุ๊บนี่มา
And everyone knows.
เออให้รู้ซะมั่ง
Lives and dies by her word.
บ่นเหรอ
Don't try to act tough and ignore.
บ่นนี่แน่ ตีผู้หญิงตบเจ๊ก กระทืบคนแก่ผมถนัดนัก
I'll teach you what pain really is.
บ่นเหรอ
I'll be out of here in no time.
บ่นอีกนี่แน่บอกเลย
Toss him in the sternest cell you can find.
เออ บ๊ายบายสาวน้อย
I guess all that's left is your payment.